สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มกับพี่น้อง
ครับ สวัสดีเบ้าดำครับ
อยากตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง ดูค่ะ ตำบักหุ่งเผ็ดๆกินมื้อนี่ นี่ ลวกข้าวปุ้นเรียบร้อยแล้วค่ะนะ ข้าวปุ้นเส้นน้อยดีเนาะ เหนียวๆนุ่มๆค่ะ แล้วแต่ผู้มักพี่น้อง เผ็ดๆเนาะค่ะ ใส่เม็ดกระถินพร้อมมื้อเนี่ย ตำเอง นัวๆใส่ปูดอง เวลาเห็นเพิ่นตำบักพริกกรอบๆ โอ้ ว่าสิเฮ็ดอันตากบักพริกไว้มื้อใดก็บ่ได้ตากพี่น้อง
พริกอะ พี่น้อง ปานมะเขือเขือเนาะ
เล่นหน่อย เล่นสิเริ่มแพงเด้ เพราะว่าน้ำท่วม บ่ค่อยมีอันยามนี่ ปากนะ สุกโพด มะเขือคืน
เขาลึงเนาะ มะเขือคืนเนาะ
ลึงตำบักหุ่งใส่มะเขือคืนค่ะพุ้นนะ คืนดีดีเด้พี่น้อง ทั้งว่าอยู่นำฮั้วนำสวนนี่ถิ่มไปก็ได้กินอยู่ บักนาวค่ะ เลย นัว ใส่น้ำปลาร้ากันมาเลยค่ะ น้ำปลาร้าแม่ต้มเองเนาะค่ะ ยั่ว ปูดองก็ใส่ทีหลัง มันสิแหลก ก็สมมติมาปูแหลก เพราะว่ามันกินยาก ใส่ลงไปเลย น้ำลายไหล ปูดอง ปูชิ้นตัวนี้หน่อย ไว้ ปูดองก็บ่ค่อยนั่นดอกค่ะ เพราะว่าอัน บางทีมันซื้อไปแล้วมันก็เอาไปไว้หลายมื้อแล้วค่อยมากิน แล้วมันก็เป็นปูนั่น บ่ค่อยอันเด็ก บ่ค่อยสิขายเท่าใดปูนะ มันก็ดองไว้กิน เบิ่งพี่น้อง ไม่ใส่น้ำปลาร้าแล้ว ก็สมมุติว่าใส่น้ำปลา น้ำปลาสิมาใส่ในข้าวปุ้นมากกว่า เอาซีมดูเถอะพุ้นนะ เครื่องดู เบิ่งผัก เก็บผักบุ้งนะ ผักกระถิน ผักขาค่ะ ขาดบ่ได้พี่น้อง เมนูลงโตสุดแล้วสาวเฉิ่มกับนายหูดำนะ ตำบักหุ่งทอดไก่แล้วค่ะ ไก่ทอด นี่ง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ แล้วก็ขนมจีนนะคะ เอามันไปดันไว้หน่อยนึง เบิ่งเส้นข้าวปุ้นก่อน พี่น้อง แต่ว่ากับสาวเฉิ่มกับบ่กล้าการันตีดอกค่ะ ว่าสิแซ่บสุดหรือบ่สุดเนาะ อันนี้กับแต่ละเทื่อกับมักไผมักมันพุ้นน่ะ สาวเฉิ่มกินสาวเฉิ่มกับมักว่าเส้นน้อยๆมันแล่นดี คือจั่งเฮากินข้าวปุ้นสดเลย สาวเฉิ่มบ่สะเด็ดน้ำจักเทื่อเด้อค่ะ นอกจากว่าพี่น้องซื้อไปแล้วมันก็อาจสิต้มบ่ถูกเนาะ ส่วนหนึ่งก็ต้มบ่ถูก ต้มบ่ถูกหมายถึงว่าต้มโดนโพด มันอาจจะเละเนาะค่ะ ถ้าต้มสุกอยู่ในหั่น ของสาวเฉิ่มนี่จะเอาเส้นนุ่มแล้วพอแล้ว สาวเฉิ่มสิแช่น้ำไว้นะคะ สูตรที่ว่าต้ม
ครับ
มาบัดนี้พี่น้อง มาพุ้นนะ ผักบุ้งกระโปงใหม่ๆค่ะ ไก่ทอด หนังไก่กรอบของน้องมวยเด้อเธอ มาแม่ ที่จริงเขามีหนังไก่ทอดอยู่ บ่ต้องทอดหลายก็ได้เนาะ ลืมข่าว หนังไก่ทอดก็กินกับข้าวได้ค่ะ กรอบดีดี
เดี๋ยวก็เอามา
ปิดไว้ดีๆ มันจะบ่กรอบ มันข้าวเหนียวกินกับปุ้น ฮ้องๆ
ครับ ขอนอนอีกไหม
รอถ่ายเห็ดออกเฮิงๆก็ยังบ่ออกมาเป็น ไปมาเมื่อวานแล้วกะ เห็ดบ่หลาย ครับ ตำข้าวปุ้นได้แบบ เอาตำข้าวปุ้นได้สิ มาพี่น้อง ข้าวปุ้นเส้นน้อยๆ ผักบุ้ง ผักบุ้งโป่งไหมมันบ่เหรอ
แม่น กำลังงามเลย
กำลังงาม เห็นผักบุ้งนะแล้วก็ อดอยากต้มมาม่าไปแล้ว บางอารมณ์ บักฮุ่ง เอาบ่รู้ว่านำบ้านเฮาส่วนหลายเพิ่นซื้อมาขายนี่สิอัน
เป็นไปได้จริง
สิพันหยังเนาะค่ะ แต่ว่าเวลา เพิ่นอัน ซื้อมาตำขายน่ะเพิ่นซื้อบักฮุ่งพันธุ์อันกรุงเทพซั่น พี่ลูกเกดว่ากรอบดีดี เราปอกแล้วเราก็สิแช่ไว้ในตู้เย็น แห้งอันเอาแช่ไว้ในถังน้ำแข็งน่ะแห้งกรอบ หมูน้อย น้ำแกงบ้านสาวเฉิ่มปีนี้น่ะโอ้พี่น้อง
ลมครับ
ท่วมคักท่วมแน่ พี่น้องเห็นจำมือเขาไปใส่หมองได้บ้าง เดี๋ยวนี้ขึ้นมาหลายอีก3-4ไร่แล้ว
มันลงไปไม่ได้นะริมหัวเลย
บางปีฮอดเขาใหญ่เพิ่นค่อยลง คือว่าเพิ่นว่าอันหยังก็
คือไม่กินห่อ
ว่าเห็ดปวกสิลอยออกอีกบ่แม่นเว้ยพี่น้อง
มันหึมหมด
หึมโพดแต่ว่าออกอยู่เด้ออัน มีคนได้มากับมือหวานมื้อก่อนเนี่ยเนาะเพิ่นได้มา เมื่อเขาไปเก็บเห็ดนะ มื้อก่อนมันก็ได้ เมื่อเขาไปเก็บเห็ด เพิ่นได้เห็ดปวกเยอะ อีกคนหนึ่งได้เห็ดปวกใหญ่ สาวหมวยเราไปเบิ่งอยู่มื้อบ้านนี่ก็บ่มี มื้อวาน มื้อวานนี่ก็ เราไปเบิ่งมื้อ
คือคนน่าเบิด
ผักบุ้งอ่อนเนี่ย <coughs> เนี่ยผักบุ้งปรุงใหม่ค่ะ
ครับ
ตำใส่บักเขือคืนมันก็แซ่บตัวค่ะ เขือคืนพันต้นน้อยหยาบๆ เนี่ยตำแซ่บ ครับ ให้แล้ว
ครับ อันนี้เลย
เผ็ดอยู่บ่าเอิ้น คนกินบ่เผ็ดคือว่าแหละเนาะ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อีกเนี่ย
เนี่ย หลังๆมาแล้วยังบ่กินผักอัน นี่ครับ ผักขาวท้อง ยังไก่ กรอบ อร่อย แซ่บมากินกับตำหุ่ง เอาละเนาะพี่น้อง ค่อยจะเล่นที่หลังค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะฝากพี่น้องเป็นกำลังใจในเด้อค่ะมื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันแซ่บเนาะค่ะจังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สมัครพี่น้องเด้อค่ะ